บุญของแผ่นดินไทยพ่อหลวงบันดาลให้ที่ในยุ้งช้างมีข้าว น้ำรินดินดีใครเล่าทุกใดเหินไปบรรเทาด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ พระนำไทยทั้งชาติพ้นภัย
แผ่นดินถิ่นเมืองทองผ่านพ้นโพยภัยเนืองนองพระทรงคุ้มครองไทยไว้ พระเป็นพลังแผ่นดินสมานพลังชีวินของชนชาวไทย อุ่นใจไพร่ฟ้าพระบุญญาเกริกไกรภูมิพลมหาราชา
อาองค์สุริสีนี้ทั้งสอง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา
ที่ดลประชาทุกร้อนใดๆคลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝน ดับไฟ
ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน เถิดไทยนบน้อมเถิดทูลพระเหนือเกล้า สรานงานเงาหาไทยสุขล้ำสุขจริง เลิศแพรวพิพัฒน์เพศไทยพ่ายแพ้สิ้น นาวมินทร์มหาราชาภูมิพล
ท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ เราจะเริ่มในพิธีลงนามถวายพระพรนะครับ
ลำดับแรกค่ะ เรียนเชิญผู้แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
พระองค์สุริสีนี้ทั้งสอง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา
ที่ดลประชาทุกร้อนใดๆคลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝน ดับไฟ
ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน
บุญของแผ่นดินไทยพ่อหลวงบันดาลให้ที่ในยุ้งช้างมีข้าว น้ำรินดินดีใครเล่าทุกใดเหินไปบรรเทาด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ ข้านำไทยทั้งชาติพ้นภัย
แผ่นดินถิ่นเมืองทองผ่านพ้นโพยภัยเนืองนองพระทรงคุ้มครองไทยไว้ ถ้าเป็นพลังแผ่นดินสมานพลังชีวินของชนชาวไทย อุ่นใจไพร่ฟ้าพระบุญญาเกลิกไกรภูมิพลมหาราชา
อาองค์สุริสีมีทั้งสอง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา
ที่ดรประชาทุกร้อนใดๆคลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝน ดับไฟ
ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน เถิดไทยนบน้อมเถิดทูลพระเหนือเกล้า สรานงานเงาหาไทยสุขล้ำสุขจริง เลิศแพรวพิพัฒน์เพศไทยพ่ายแพ้สิ้น นวมินทร์มหาราชาภูมิพล
นะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ในนามของข้าราชการทุกฝ่าย และประสบนิกรชาวจังหวัดขอนแก่นทุกหมู่เหล่า ขอประกาศสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล ในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อายันตุโพนโตเทวสังคายโย ข้าแด่องค์เทพนิกร อมรพรหมินทร์ อมรินทราธิราช สักเคกาเม ซึ่งสถิตทิพยพิมานมาศ เมืองสวรรค์ชั้นชกมพจร อีกทั้งเทพเจ้าอันมีมเหสวนศักดาเดช ซึ่งสิงสถิตอยู่ขอบเขตเขาจักรวาล และทั้งพระสยามเทวาธิราช อัตตลิเขวิมาเน อีกทั้งอากาศวิมาน ภูมิเทวดาเป็นอาทิ ทั้งท้าวทัตตรส ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวกุเวรุราช อีกทั้งเทพยดาอันศักดิ์สิทธิ์ ทรงอิทธิอำนาจ เป็นต้นว่า พระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมืองผู้เรืองฤทธิ์ เทพเจ้าอันสิงสถิตทุกประเทศ เขตแคว้นแสนโกฏจักรวาลทวีปน้อยใหญ่ไตรโลกธาตุ จงตั้งทิพยโสตเสวนาการ สดับฟังประกาศของข้าพเจ้า ซึ่งได้รับฉันทานุมัติจากคณะข้าราชการ และประสบนิกรชาวจังหวัดขอนแก่น บรรดาผู้ที่ได้มาประชุมพร้อมกันในมงคลเขตสถานที่นี้ ล้วนมีจิตโสมนัสปรารถนาถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระองค์ทรงเป็นพระประมุขของชาติ และทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก มีพระราชฤทัยประกอบไปด้วยพระเมตตากรุณาอยู่เป็นเนืองนิตย์ ด้วยพระราชประสงค์จำนงหมาย จะให้ประชาชนทั้งหลาย มีความเจริญร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้า เหล่าข้าราชการและประชาชนชาวไทยทั้งหลาย ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จึงพร้อมกันถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ ในวโรกาสอันเป็นมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาในวาระนี้ ขออำนาจกุศลบุญญาราศีแห่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้กระทำไว้ ทั้งอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และเทวาภินิหาร ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ จงบันดาลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนด้วยร้อยพรรษา ปราศจากสัพพโรคาพยาธิภัยพิบัติ ขอให้พระองค์ทรงดำรงสิริรัตน์พิพัฒนไพบูลย์ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล ด้วยจตุรพิธพรทุกประการจงประสิทธิ์ ชยตุภวัง ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยราชฤทธิ์ ชนะศัตรูหมู่ร้ายทั่วเมธานีดล ชยมังคลัง ชัยมงคลดังกล่าวนี้ จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตรทุกประการเทอญ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำบรรดาข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ ตลอดจนพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ที่รวมกันอยู่ณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายสัตย์ปฏิญาณ ดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะพฤติจะประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท และมุ่งมั่น แน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ และของประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิต โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา และตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
แสดงการเคารพ ธงชาติไทย ทั้งหมด เอา ตรงหน้าระวัง ยอ อุด พี่น้องข้าราชการ และประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นที่เคารพรักทั้งหลาย ด้วยวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นอกจากจะเป็นวันเฉลิมชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช รัชกาลที่ เก้า แล้ว ทางราชการยังกำหนดให้เป็นวันเฉลิมฉลองชาติไทยพร้อมกัน ข้าพเจ้าจึงขอถือโอกาสอันเป็นมงคลนี้ กล่าวถึงความเป็นมาและความสำคัญของชาติไทย ที่ได้วิวัฒนาการมาแต่โบราณกาล ซึ่งประชาชนชาวไทยควรจะได้ระลึกถึงคุณของชาติ ที่ได้ปกป้องคุ้มครองให้พวกเราอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข สืบมาตราบเท่าทุกวันนี้พอเป็นสังเขป แต่เดิมมาถิ่นกำเนิดของชนชาติไทยอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน เมื่อราวพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ชนชาวไทยหมู่หนึ่งได้อพยพและตั้งหลักแหล่งขึ้นเป็นครั้งแรกในเขตจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเราถือว่าเป็นปฐมราชธานีของประเทศไทยในกาลต่อมา ได้มีการรวบรวมเผ่าไทยเข้าเป็นหมวดหมู่เป็นปึกแผ่นยิ่งขึ้น โดยขยายอาณาเขตดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เหตุการณ์ต่างๆที่เป็นมาในระยะแรกแห่งการเริ่มต้น รวบรวมเผ่าไทย ตลอดจนการขยายอาณาเขต บรรพบุรุษของเราหลายชั่วคน ต่างต้องใช้ความมานะเสียสละชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อต่อสู้กับเหตุการณ์ต่างๆนานับประการที่จะกอบกู้และสร้างประเทศ ให้มั่นคงถาวร มีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศ รัฐบาลจึงได้กำหนดเอาวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันเฉลิมฉลองชาติไทย ทั้งนี้โดยยึดถือองค์พระประมุขของชาติเป็นหลักชัย และเป็นมิ่งขวัญของชาติที่จะทำให้ชาติไทยสามารถรวบรวมกันเป็นปึกแผ่นและตั้งประเทศชาติให้มั่นคง ตราบจนทุกวันนี้ เพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้ระลึกถึงความสำคัญของชาติและความมานะพยายามความบากบั่นอดทนและความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญอย่างยอดเยี่ยมขององค์ประมุขในอดีตที่ผ่านมา บรรพบุรุษของเราได้กอบกู้ประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้ามาได้ ดังที่ได้เป็นอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งเราชาวไทยจะยึดถือเอาประเทศชาติของเราณผืนแผ่นดินแห่งนี้เป็นเรือนตาย ไม่ยอมถอยต่อไปอีกแล้วฉะนั้นจึงควรที่เราจะต้องช่วยกันทนุถนอมหวงแหนและรักษาแผ่นดินอันเป็นมรดกอันล้ำค่าและเป็นที่รักยิ่งเหนือสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นของเรามิให้ประเทศชาติของเราถูกทำลายและเสื่อมโทรมลง เพื่อผลดังกล่าวจึงใคร่ขอให้ท่านทั้งหลายได้พยายามปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตขยันหมั่นเพียรเพื่อความรักชาติรักเกียรติรักษาวินัย รักษาความสามัคคีและมีความกล้าหาญผู้ที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรศึกษาหาความรู้เพื่อที่จะได้มีสติปัญญาประกอบกิจทนุบำรุงประเทศชาติสืบไป ส่วนประชาชนก็ขอให้ความร่วมมือกับทางราชการและหมั่นประกอบสัมมาอาชีพให้เกิดความก้าวหน้าทั้งในด้านส่วนตัวและความเจริญของประเทศชาติสืบไป ท้ายที่สุดนี้ ข้าพเจ้าขอเชิญชวนท่านทั้งหลายจงตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสรรพสิ่ง สรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจังหวัดขอนแก่นของเรา จงดลบันดาลให้ประเทศไทยปลอดภัยจากภัยพิบัติและสถิตสถาพรเจริญรุ่งเรืองตลอดไปเทอญ
แดงการเคารพธงชาติ ธงชาติไทย เอา เอา